เราก็เหมือนทั้งพ่อทั้งแม่เป็นคนเดียวกัน
เรา
เรา
พ่อเมคินชุบเลี้ยงเราเอาไว้
ครับ
พ่อพ่อ พ่อมาแล้ว พ่อเมคินครับ มณฑลยกมือไหว้พ่อด้วยครับ
แล้วทำไมไม่กรี๊ดให้พ่อบ้างเนี่ย
ไม่เป็นไรพ่อ
หมดเสียงแล้วครับพ่อ
เดี๋ยวลูกกรีดให้
โอ้ยนี่แฟนคลับพ่อเลย
พ่อ ไม่ต้องตกใจ
กรีดเองก็ได้
ฮะ
ที่เขาไม่กรีดให้พ่อเขากลัวพ่อตกใจ
ไม่เดี๋ยวจะเป็นลมไปเลย
ครับ
วันนี้บรรดาลูกศิษย์ของพ่อทุกคน ที่พ่อได้ฝึก ซ้อมเพลงดาบ แล้วก็เพลงทวน ต่างๆทั้งหมด บางครั้ง อ่าไม่เอาครับขอบคุณขอบคุณครับ ขอขอบคุณอย่างสูงขอบคุณอย่างสูงครับ
พ่อนั่นแหละ พ่อนั่นแหละ
อ๋อขอขอบคุณครับนี่ ร้านอาหารเรือมาลี แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือกัน วันนี้มาสายไปหน่อยขอแต่งตัวสวยเลยนะแม่ ขอบคุณขอบคุณคุณยายคุณยายขอบคุณอย่างสูงนะขอให้เจริญเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พ่อครับ ด้วยบุญของพ่อเมฆินแล้ว พวกเราทั้งห้าคน มีความสุขความสบาย ก็เพราะได้พึ่งไพบุญของพ่อ ถึงพวกเราจะเป็นลูกกำพร้า แต่ก็ให้พ่อเปรียบเสมือนพ่อและแม่ในคนคนเดียวกันนะครับ
ครับพ่อ มณฑลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รู้จักบุญคุณ รู้จักข้าวแดงแกงร้อนที่พ่อสั่งสอนมณฑลมาตั้งแต่เด็กๆ ถ้าวันนั้นมณฑลไม่ได้พ่อเมคินเก็บมณฑลมาเลี้ยง มณฑลคงไม่โตมาถึงขนาดนี้หรอกครับพ่อครับ
ข้าขอบคุณลูกทุกคน ปัจจุบัน พี่ชายคนโต ขอบคุณลูกขอบคุณมาก อ๋อขอบคุณลูกสาวประกายดาวเด็กมาก บางครั้งทุกคนเห็นพ่อ นั่งร้องไห้ ลูกไม่รู้อะไร พี่ชายคนโตของเจ้าคือพนา พนาเป็นลูกของพ่อ แต่ลูกรู้ไหม
ทำไมครับพ่อ
ณ ปัจจุบันนี้ ทุกคนไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยมาจากไหน และเป็นใคร
ใช่ครับพ่อ สิ่งนี้สร้างความสงสัยให้กับทุกคน
พ่อจะเล่าให้ฟัง เดิมทีพ่อเป็นยอดขุนพล แห่งเมืองโหมพัก
เมืองโหมพัก
กษัตริย์ขวัญประชา
ขวัญประชา
ต้องถูกน้องชายคิดค้นทรยศกบฏต่อพ่อ กับกษัตริย์ พ่อเป็นยอดขุนพล สู้ไม่ได้จึงแตกทัพหนีมา มาหลบตัวอยู่บ้านทองกวาว เมียพ่อชื่อว่านวลจันทร์
แม่นวลจันทร์
มีลูกด้วยกันสองคน นวลจันทร์เอาไปคน พ่อพระนามมาคนหนึ่ง แต่ณปัจจุบันนี้ พ่อไม่สามารถจะรู้เลยว่า เมียของพ่ออยู่ที่ไหน พ่ออยากจะใช้ให้เจ้า เที่ยวค้นหานวลจันทร์ ซึ่งเป็นเมียของพ่อ แล้วก็สืบดูด้วยว่า บุคคลที่ชื่อขวัญประขวัญประชาเนี่ย ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ณที่ใด
ครับพ่อมณฑล แล้วก็ลูกๆของพ่อรวมกันทั้งห้าคนจะออกอาสาติดตามแม่นวลจันทร์แล้วก็องค์กษัตริย์ขวัญประชาเองครับพ่อ
แล้วสิ่งใดจะบอกลูกได้เล่าว่าคนไหนคือแม่นวลจันทร์
ยังไงก็แล้วแต่ ใช่ครับพ่อ
แม่นวลจันทร์ มีปานดำหลังขวามือ ข้างขวา
แล้วองค์ขวัญประชาล่ะพ่อ
ขวัญประชา พระองค์ต้องมีดวงตรามหาอำนาจ เจ้าจะทำได้ไหม
ได้ครับพ่อได้ครับพ่อ
รับปากครับพ่อ ถ้าได้ พ่อขอขอบใจทุกคนนะ
พ่อ
ออกฝากไว้ด้วย
ฝาก
สี่
วัน
ไว้ให้
พันนะพ่อ
นี้ พ่อขอให้พรเจ้าทุกคนเนี่ย
ครับพ่อ
จงประสบความสำเร็จ หาแม่นวลจันทร์ หาองค์กษัตริย์ขวัญประภา
รับด้วย
นะลูกนะ โอ้ ย สาธุนะโม พุทธายะ จงมาเป็นตบะ คุ้มภัย ให้ กับเจ้า
จะรีบจะกลับมาครับพ่อ
ไปตามหา นวลจันทร์ เมียเรา ทั้งลูกเต้า อยู่ที่ไหน ใครอยาก รู้ ขวัญประชามีดวงตรา ติดตัว
ดวงตรามหาอำนาจ
ลูกลูก อย่าได้กลัวเป็นไฉน พ่อนี้เข้าพัก ยังหนักใจ ขอให้ไปโชคดี เสีย แก่ตัว
ลูกจะออกติดตามหาแม่นวลจันทร์ครับ
แม่นวลจันทร์ ลูกอยู่ที่ไหนแล้วลูกกลับมาพ่อ
อยากให้ลูกไปอยู่ขอให้พ่อดูแลตัวด้วยนะครับพ่อ
แยกย้ายกันไป ไปติดตามน้องให้ได้พ่อไป
จะออกตาม ราชัน องค์ขวัญประชา เพราะพ่อปรารถนา แม่นั้น ถูกจิตติดแจ ตามแม่นวลจันทร์เอ่ยคำสั้นสั้นปราศัย
ไปกันเถิดนะฟัง
รีบไปพ่อ
เราสองพวกเรานี้ต้อง
ไปกัน
ติดตาม ท่านพ่อเมขิน เอ่ยคำลูกนี้จดจำขึ้นใจ
ต้องจำใจ ใกล้อาจารย์ ตามหานวลจันทร์ แม่จ๋า และองค์กษัตริย์ขวัญประชา จะเฝ้า ตามหา
พ่อจะตามหาให้ได้นะลูก
ให้ได้
ต้องออกไปไฟ เพราะใจอยากฟินเสียงที่ ได้ยินยืนยัน ตามหาด้วยใจ คือแม่นวลจันทร์ไม่หวาดไม่หวั่นไม่ไหว
ขอกราบขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โปรดมา สถิตเหนือเกล้า พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ทุกเหล่า ลูกขอน้อมเกล้า ถวาย จะเป็นคนดี มีสัจจะ ขอให้คุณพระ คุ้มภัย
เรารีบไปกันเถอะไปเถอะพวกเรา